สามไม้เท้า ยังนะคะยังไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนนะเขาอาจจะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะแล้วก็เลยขอเวลาขออยู่กับตัวเองเดี๋ยวพอเคลียร์อะไรได้อะหรือจังหวะได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการมาพูดคุยกับคุณหรือจะมาแบบ สื่อสารนะคะบางคนถ้ายังไม่เคยสารภาพรักก็อาจจะมีการ take action มีการบอกรักหรืออาจจะแสดงออกมากขึ้นเขาไปทบทวนตัวเองอ่ะในบางกรณีอะค่ะเขาอาจจะไปทบทวนตัวเองไปคิดไปถามความรู้สึกของตัวเองให้แน่ชัดนะคะว่ารู้สึกยังไงกันแน่มีคุณอยู่ในใจไหมนะคะหรืออาจจะไปเคลียร์ภารกิจของเขาอะเพื่อที่จะ ได้มาคุยกับคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะเขามองเห็นคุณค่าของคุณแล้วเขารู้สึกว่าอยากให้คุณเป็นคนที่โชคดีที่ได้คบกับเขาหรืออยากให้คุณได้รับสิ่งดีๆเขากำลังไปเตรียมการอะไรบางอย่างคุณอาจจะได้รับของขวัญหรืออาจจะได้รับ เงินหรืออาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะคนธาตุดินพฤษภกันมังกรคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะโดดเด่นไปที่ธาตุไฟกับธาตุน้ำนะคะประมาณนี้เลยขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ